ครับสวัสดีครับ FC ที่เคารพรักครับผมเอกแม่สายนะครับ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะฮะคนรักพระครับ นะคนรักพระก็มีรายการดีๆมาเสนอให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับวันนี้เสนอในตอน พระ หลวงพ่อเงินจอบเล็กแข้งตรงนะครับหรือว่าขาตรงนะฮะ ครับจอบเล็กนะฮะเป็นพิมพ์ขาตรงนะครับองค์นี้เป็นองค์ที่สวยงามทีเดียวครับ นะฮะ เนื้อออกสี เหลืองเหลืองนะครับโทนเขียวครับเป็นวัดบางคลานนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นเล็กนะฮะ ด้านหลังก็ออกโทนเหลืองเขียวนะครับ ลองดูสิครับนะองค์นี้สวยจริงๆนะครับเรา นำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับเนื้อหาหรือว่าติดตามเรื่องราวต่างๆได้นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ ติดตามชมกันตลอดกันแล้วกันนะครับครับหลวงพ่อเงินนะฮะมี อยู่ประมาณ4รุ่นนะครับก็คือรุ่นแข้งตรงแข้งติด นะครับแล้วก็ตาขีด นะครับแล้วก็แข้งกระดกนะฮะ วันนี้เราเสนอในองค์แข้งตรงนะฮะบางท่านก็เรียกว่า ขาตรง ครับที่กล่าวนะฮะก็หมายถึงหลวงพ่อเงินนะพิมพ์จอบเล็กนะครับมีทั้งหมด4พิมพ์นะครับแต่ว่าหลวงพ่อเงินโดยทั่วไปนะฮะมีเยอะแยะครับมีทั้ง พิมพ์นิยมแล้วก็พิมพ์ขี้ตานะฮะแล้วก็ตามด้วยจอบเล็กจอบใหญ่อีกหลายรุ่นด้วยกันนะครับ ยังไงก็ติดตามรับชมกันแล้วกันนะครับ วันนี้เรามาเสนอใน พิมพ์แข้งตรงหรือว่าขาตรงนะครับ ประการแรกนะฮะเราจะไม่กล่าวถึง ในเรื่องการผลิตให้มากนะครับเพราะว่าหลายคลิปนะครับได้กล่าวถึงเรื่องการผลิตมาแล้วนะฮะ เกี่ยวกับการ ปั้นหุ่นเทียนแล้วก็ เป็นเบ้า นะที่เทด้วย ดิน นะฮะดินโบราณนะครับ แล้วก็แกะบล็อกออกมานะฮะ แล้วก็มีการม้วนหูต่างๆนั้นเราจะไม่กล่าวถึงนะครับ ตรงนี้เราจะมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเกี่ยวกับ ความสวยงามขององค์นี้นะฮะ ครับก่อนอื่นนะฮะเราต้องดูก่อนว่าเป็นพระ บางคลานนะครับสามเหลี่ยมจอบ เล็กนะฮะแล้วก็แข้งตรงครับทีนี้เราก็มาสังเกตความคมของ พระก่อนนะครับ พระจะมีความลึกนะฮะความลึกมากตามซอกหูนะฮะบริเวณรอบข้างนะครับพระจะมีความลึกมากๆทีเดียวนะฮะเพราะว่าแบบเทียนนะครับ ลึกจริงๆนะฮะถ้าหากว่าไปเจอพระที่ไม่ลึกก็อย่าเพิ่ง เก็บนะฮะอย่าเพิ่ง ดูกันนะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะด้าน รูปของพระนะครับ เริ่มแรกนะฮะ ความลึกแล้วนะครับ แล้วก็มาดูที่ศีรษะนะฮะเห็นศีรษะของพระนี่เป็นศีรษะด้านหน้านะครับ หน้าผากค่อนข้างจะโหนกนะครับ คิ้วก็จะโก่งนะฮะจมูกนี่ค่อนข้างจะเล็ก แล้วก็ ยาวนะครับ นะตาด้าน ซ้ายของพระหรือว่าขวาของเราเนี่ยจะเป็นตา ค่อนข้างจะกลมนะฮะกลมกลมเบาเลยนะครับ สังเกตให้ดีนะฮะ ครับมาดูตามลูกศรนะฮะจะเห็นว่าหน้าผากนี้โหนกนะฮะแล้วก็ดวงตากลมนะครับกลมแป๋วเลยแล้วก็ คิ้วนะครับค่อนข้างจะ โก่งนะครับ คิ้วโก่งมากๆเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ตามด้วยจมูกนะค่อนข้างจะ ยาวแล้วก็นูนนะครับ ตรงบริเวณหัวไหล่นะครับ จะเห็นเนื้อเกินขึ้นมานิดนึงเป็นติ่งๆนะครับ บริเวณผ้าพาดบาทด้านบนนะครับ ตรงที่หัวไหล่พระนะฮะจะเห็นเป็น รอยแตกนะครับ แยกคล้ายๆกับปาก บางคนก็เรียกว่าปากปลาฉลาม บางคนก็เรียกว่า ปาก ตะขาบอะไรเงี้ยนะขึ้นมาแหลมสองยอดเลยนะครับ สังเกตดูให้ดีนะฮะที่บนบ่าของพระนะครับ จากนั้นก็จะเห็นรอยครีมจับนะครับ บริเวณที่หน้าอกนะฮะแล้วก็บริเวณที่ไหล่ขวาของพระนะครับจะเห็นรอยบุบบี้เข้าไปเลยนะฮะแล้วก็บริเวณข้อศอกของท่านนะครับ ก็จะมีรอยยุบนะฮะแล้วก็มีแอ่งที่ค่อนข้างจะลึกมากทีเดียวนะครับนั่นคือพระแท้นะฮะ ตามที่อาจารย์หลาย ๆ ท่านนะได้กล่าวไปนะครับ แต่อีกจุดหนึ่งนะฮะเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ก็คือบริเวณที่หน้าอกนะฮะจะเห็น ชายจีวรเส้นบนนะฮะบริเวณด้านขวามือเรานะฮะหรือว่าด้านซ้ายของพระเนี่ย ตรงจีวรกีบจีวรด้านบนสุดนะฮะจะมีจุดนะแทบทุกองค์เลยทีเดียวนะครับ จากการสังเกตพระนะเป็นสิบสิบองค์แล้วนะฮะปรากฏว่าชายจีวรเส้นบนนะครับ ตรงบริเวณปลายสุดนะฮะจะมีจุดเล็กๆนะฮะให้สังเกตได้ เห็นทีเดียวว่าเป็นรอยมาจากบล็อกนะครับ สังเกตให้ดีนะครับ เส้น ทุกเส้นนะฮะของเส้นจีวรนะครับ เส้นใบหูนะฮะหรือว่าลูกตานะครับ เส้น จะคมมากนะครับ ปลายนี้จะแหลมนะครับ สังเกตให้ดีนะฮะถ้าหากว่าท่านเจอพระที่ คมคมคม แบบ ไม่ดีนะฮะยังไงก็ห่างๆไว้ก่อนนะครับ นี่เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะฮะจะเห็นมวลสารต่างๆเกาะติดเต็มเลยนะครับ หูก็จะเป็นหูปิงนะครับ ที่มีการงอกลับมาแล้วก็เชื่อมติดเอาไว้นะฮะสังเกตได้อย่างชัดเจนนะครับ สังเกตมีรอยตะไบข้างหลังด้วยนะฮะ ครับผิวออกค่อนข้างจะเหลืองนะฮะออกโทนเขียวๆนะครับ รอยตะไบดูด้านข้างนะจะเห็นท้องปิงนะครับเห็นปากปิงดูดนะอย่างชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมี รอยต่อของบล็อกนะครับ ประกบด้านหน้าและด้านหลังอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะฮะดูรอยรีดนะฮะของหู พระนะครับ แล้วก็ความคมความชัดต่างๆนะฮะของพระ นะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่สวยงามมากเลยนะฮะถ้าใครอยากได้ยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ดูรอยช่อนะครับ ที่การหล่อนะฮะจะเห็นรอยลงตะไบนะครับ อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ หาชมได้ยากนะฮะความสวยแบบนี้นะครับ พระองค์นี้เป็นอีกพระองค์หนึ่งนะฮะที่มีรอยช่อที่สวยงาม แล้วก็มีด้านหน้าที่สวยงามนะครับ มีตำหนิที่ครบถ้วนแทบทุกอย่างเลยนะครับถ้าหากว่าท่าน ผู้ชมนะครับ สนใจยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับนะฮะไงก็แบ่งปันกันนะฮะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าพระองค์นี้เป็นพระที่สวยสวยงามทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าด้วยนะครับ นะฮะยังไงก็อย่าลืมนะครับ ทักทายกันเข้ามานะฮะแบ่งปันกันได้ก็แบ่งปันกันไปนะฮะเพราะว่า พระที่สวยๆนะครับเซียนบางท่านหรือว่าบางท่านนี่ตั้งราคาเอาไว้สูงมากทีเดียวนะครับ ราคาหลักเป็น ล้านล้านนะครับ หรือว่าสิบสิบล้านนะครับ ยังไงก็ พูดคุยกันนะครับ ทางหมายเลขโทรศัพท์ก็ให้ด้านหน้าไว้แล้วนะฮะยังไงก็ พบกันใหม่นะครับ หากว่ามี พระสวยๆแล้วก็มีตำหนิดีๆนะครับ เราจะได้นำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันต่อไปนะครับ ยังไงช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับ ขอบคุณมากนะฮะแล้วก็พบกันใหม่ วันนี้ก็ต้องสวัสดีครับ